ฮัลโหลฮัลโหล วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ท่านใดที่สนใจ หมาสักตัวจะไปเลี้ยงนะ ไม่ว่าจะเป็นหมาไทยหรือหมาต่างประเทศ ผมก็บอกเลยว่าต้องพันธุ์นี้เลยสุดยอดที่สุดแล้วนะหมาไทยนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับหมาไทยบางแก้ว บอกเลยว่าต้นกำเนิดอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ วัดบางแก้ว เป็นหมาไทยผสมกับหมาใน หรือผสมหมาสุนัขจิ้งจอกนะ มันเลยมีความดุในตัว เพราะมีสุนัขจิ้งจอกเข้ามาผสมด้วย แต่บอกเลยว่ามันไม่ได้บุพร่ำเพรื่อเหมือนพิษบู ไม่ได้กัดใครมั่วซั่วนะครับ บอกเลยว่าถ้าเลี้ยงมันด้วยใจ เลี้ยงด้วยหัวใจเลี้ยงเหมือนลูก มันก็จะเหมือนลูกเรา เราสามารถบอกมันได้ ว่าจะไปกัดพร่ำเพรื่อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหมาบางแก้วเป็นผาที่น่ารักนะครับหมาบางแก้วนี่บอกเลยว่า มันมีพันธุ์มันนะมีสามหน้า หน้าสิงห์หน้าเสือหน้าจิ้งจอก แล้วขอบอกเลยว่าหมาไทยบางแก้วเป็นหมาไทยที่มีกลิ่นตัวน้อยที่สุดในโลกแล้วนะหล่อขนสวยเท่ smart ลองดูสิครับในรูป ผมเนี่ยรักมันมากเลยลูกชายผมเนี่ยหมาบางแก้วลองดูในรูปเลยว่ามันหล่อขนาดไหน สามารถแต่งตัวให้เขาใส่แบบไหนก็ได้ไปกับเราได้หมดเลย แล้วเขาก็ไม่ไปกัดใครด้วย แล้วบอกว่าเขาซื่อสัตย์กับเรามากๆ ผมเคยไปถามกับพวกโจรดูแล้ว มันบอกว่าไม่กล้าเข้าบ้านที่เลี้ยงหมาบางแก้วเลยเพราะกลัวกลัวมันกัดตูดฉี่กันเลยครับ มันบอกมา เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีหมาสักตัว บอกเลยว่าหมาไทยบางแก้วสุดยอดที่สุดแล้วนะครับ